ตื่นเต้นมาก รู้สึกว่าแบบ คือเอาแค่แบบเราเห็นไมค์ห้าหกอันเนี้ยเราก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วคือเราไม่ได้เจอใครเลย เราไม่ได้แบบว่า แทบจะแบบไม่ได้ใช้ชีวิตก็คือเราเริ่มที่จะเรียนรู้กันอยู่ห้องเงียบๆคนเดียวได้อะไรเงี้ยเราก็มีความสุขเราก็อยู่อย่างมีความสุขนะอะไรเงี้ยมันก็เป็นการได้เปิดชีวิตกลับมาแบบเจออะไรเดิมๆที่เราเคยคุ้นชินอีกครั้งก็แอบตื่นเต้นนะเพราะว่า2 ปีเหมือนจะแบบแป๊บๆเองเนาะแต่ก็แบบ2 ปีเหมือนกันอะ อะไรนะ ไม่ได้เจอแบบนี้เลย คือจะมีแต่รายการประจำที่เราไปทำงานกันอะไรเงี้ย เอาแค่แบบ เออก็จะเจอกันแต่เดิมๆรายการที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีได้แบบเจอผู้คนใหม่ๆอะไรเงี้ย
ย้อนไปช่วงนั้นเราเริ่มชินกับการที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่บ้านอะไรเงี้ยแบบระมัดระวังตัวไหมคะ
โอ้โหปีแรกเลยนะก็จะต้องแบบว่ารู้สึกเครียดเพราะว่าอยู่คอนโดไงเราก็แบบว่าพาคุณพ่อคุณแม่ไปอยู่ต่างจังหวัดแบบว่าให้มันเห็นทะเลเห็นวิวอะไรเงี้ยเพราะเรารู้เลยไม่งั้นตอนแรกเราจะแบบแอบ panic เหมือนกันอะว่าแบบแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเราอยู่แต่ในห้องคอนโดอะไรเงี้ยอยู่ไม่ได้หลังจากนั้นก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราควรที่จะเริ่มสร้างบ้านได้แล้วกับพ่อแม่เมื่อก่อนจะรู้สึกว่าจะอยู่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พอแบบได้ลองอยู่ด้วยกันเฮ้ยอยู่ได้แล้วดีด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลย สร้างบ้านขึ้นมาแต่พอสร้างบ้านช่วงโควิดมันก็จะมีความแบบ แก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหลายคนก็จะรู้ว่าแบบสมมติถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะสเปคแบบเอาไปเลยค่ะจับไปเลยค่ะตอนนี้ก็ต้องเริ่มแบบเออมันเหมือนกันไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบเริ่มแบบรู้จักประหยัดมากขึ้นรู้จักใช้เงินมากขึ้นอะไรเงี้ย
อันนี้อยู่แถวไหนคะ
รามอินทราค่ะคือจริงๆเป็นที่ที่ซื้อไว้นานมากแล้ว5-6 ปีแต่ไม่เคยคิดว่าไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรตอนแรกอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเออก็สร้างเองอยู่เองละกันอะไรเงี้ย
ทุ่มไปสักเท่าไหร่คะ
ก็เท่าที่เราไหวอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วเรื่องบานปลาย
ค่ะ
บานปลาย
soon ค่ะ coming soon กำลังเริ่มจะบานปลายคือตอนแรกมันก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกเนาะเพราะว่ามันก็จะอยู่ในงบที่เราสร้างแต่ตอนนี้พอเริ่มเลือกวัสดุมันก็จะแบบเนี้ยแหละมันอยู่ที่เราเองไม่มีใครว่าอะไรนี่ว่าเราต้องการแบบไหนถูกไหมแต่เราก็จะแบบเอ๊ะมันก็คิดได้สองทางว่าแบบบ้านมันก็อยู่กับเรานานเนาะเราก็ควรจะเลือกที่ที่ดีที่สุดสิ่งที่ดีที่สุดหรือว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้มันก็มีอะไรที่มา support คล้ายๆกันก็มีเนาะคือไอ้ว่าในยุคนี้ก็เป็นความโชคดีของคนที่แบบว่าสร้างบ้านเหมือนกันว่าเอ้ยมันมีแบบนวัตกรรมมันมีเทคโนโลยีอะไรที่มันไม่จำเป็นที่ต้องแบบโอ้เหมือนเมื่อก่อนที่ซื้อแพงเหมือนเมื่อก่อนมีวัสดุใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ยก็มี
แต่วางงบไว้ประมาณเท่าไหร่
ก็30-40อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วคะเริ่ม เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปเป็นร่างอะไรเงี้ย
คิดว่าจะเสร็จแล้วเสร็จได้อยู่ประมาณ
กลางปีหน้าจริงๆอ่ะเขาก็บอกว่าเมษาเพราะว่าเมษาเนี่ย ก็จะเป็นแบบวันเกิดพอดีอะไรเงี้ยแต่ก็รู้อยู่แล้วว่าอาจจะต้องแบบมีเลื่อนไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
คือเป็นบ้านหลังแรกในชีวิตเลยไหมครับ
จริงๆก็มีบ้านก่อนหน้านี้แหละแต่อันเนี้ยเป็นบ้านที่อย่างที่เราต้องการอะไรเงี้ยค่ะ
ถือเป็นของขวัญใช่ อยากให้ครอบครัวเลยค่ะ
ก็พูดว่าแบบเออคือจริงๆบ้านเนี้ยคือคุณพ่อคุณแม่เอาให้คุณพ่อคุณแม่เราแค่ขออาศัยอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
ส่วนบ้านของเราเดี๋ยวค่อยเป็นให้หนุ่มๆเขามาแบบจัดแจงให้
อันนี้พูดอีกก็ถูกอีกเนาะเออมันก็แล้วแต่อนาคตอะไรเงี้ยแต่บ้านนี้ก็คือยังไงก็เป็นของคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย
พ่อแม่เขาว่าไงบ้างอะ
ก็ดีใจค่ะเพราะว่าคือเขาเองเขาอยากอยู่กับลูกสาวอยู่แล้วเนาะเพราะก่อนหน้านี้ลูกสาวก็แบบว่าเออไปใช้ชีวิตแบบว่าอยู่คอนโดแต่พอเกิดโควิดขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าหลายคนแหละคิดได้ว่าแบบเฮ้ยจริงๆสิ่งสำคัญที่สุดคือแบบเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่นานแค่ไหนเราควรจะแบบ ให้เวลากับครอบครัวมากที่สุดอะไรเงี้ยก็เลยแบบอย่างน้อยเกิดเป็นบ้านหลังนี้ขึ้น ในอนาคตไม่ว่าเราจะมีครอบครัวหรือยังไงก็ยังเป็นบ้านที่เราแบบว่าอยาก อย่างน้อยก็อาทิตย์ละวันสองวันมานอนด้วยกันอะไรเงี้ย
มีบ้างยังคะตอนนี้มีแบบใครแวะเวียนเข้ามา
มันก็ต้องมีบ้างอะเนาะ <laughs> ไม่มันก็มีบ้างแต่ยังไม่อะไรยังไม่มีอะไรมากที่จะต้องอัปเดตอะไรเงี้ยค่ะ
เขามาหยอดทางไหนคะ
เพื่อนของเพื่อน
อ่า
คือก็ยังเป็นเดิมๆเพราะว่าพูดได้เลยว่า อย่างไอจีเงี้ย direct ไม่เคยเปิดอ่านเพราะว่าก็พยายามแบบไม่อยากที่จะเข้าไปอ่านแล้วเดี๋ยวมันขึ้นแบบว่า seen แล้วแบบว่าเอ๊ะฉันอ่านแล้วเราไม่ตอบอะไรเงี้ยแต่ก็เลยเลือกที่เพราะเราคิดว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตเราอย่างน้อยมันต้องรู้จักเพื่อนของเพื่อนมันต้องมีลิงก์เนาะถ้าอยู่ดีแบบไม่รู้จักใครเลยแล้วอยู่ดีจะเข้ามาเนี่ยก็คิดว่ามันอาจจะไกลวงเกินไปอย่างน้อยขอให้มีเพื่อนที่แบบบอกได้ว่าแบบเฮ้ย มีที่มาที่ไปเป็นยังไงโอเคหรือไม่โอเคอะไรเงี้ยมีคนช่วยสกรีนนิดนึง
กับคนนี้นี่นานเท่าไหร่
กว่าที่เราจะกล้าพูดว่าเออก็มีคนมาจีบบ้างมันก็ต้องผ่านเวลามาสักระยะหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้กะที่จะบอกเลยอะไรอย่างงี้หรอกแต่ถ้าถามว่ามีคนเข้ามาจีบบ้างไหมมันก็มีบ้างแต่ก็ยังไม่ได้แบบว่ามีอะไรที่น่าตื่นเต้นอะไรเงี้ย
ก็
เดือนได้ไหมพี่
โอ้ยเกินกว่านั้น3 เดือนใครเขาจะมาบอก
ปีหนึ่งแล้วแหละแม่เนาะปีหนึ่ง มาพร้อมโควิดไหมคะ
ก็พัดพามาแต่ก็ยังตักอยู่เหมือนโควิดยังไม่ไปก็เลยเออยังอยู่ยังอยู่
แล้วจะเรียกแฟนได้เมื่อไหร่อะคะ
ก็ยังอ่ะไม่จำเป็นละมาแฟนเปิดยุคนี้อะไรอย่างเงี้ย
เปิดตัวเมื่อไหร่คะอย่างนี้ดีกว่า
อืม ยังดีกว่าค่ะแค่ยังไม่ได้บอกว่าอยากเปิดตัวว่าโอ้ไอซ์ อภิษฎาเปิดตัวมีแฟนแล้วยังนะคะแต่แค่แบบถ้ามีคนถามว่ามีคนเข้ามาบ้างไหมเราก็จะบอกเออมันก็มีบ้างอะไรเงี้ย
ต้องเป็นคนยังไงถึงจะแบบทัชใจเราอะค่ะ
อ่า
ทำไมถึงยอมเปิดใจ
เข้าถามนี้ อะไรนะ
มีเสียงกระซิบเปล่ามีกี่คนคะ
เอ้ย ชอบยังไงถึงจะแบบ ยังไงถึงจะท้าใจเราได้ รู้แล้วว่าตัวเอง เป็นคนชอบคนเก่งในแบบ นักธุรกิจที่เขาแบบว่า ในแบบที่เราไม่มี เพราะเราเคยถามว่า เอ๊ะทำไมเราถึงแบบรู้สึกแบบว่า spark กับคนที่แบบรู้สึกแบบคิดเลขเก่งหรือทำตัวเลขหรือเป็นแบบ businessman อะไรเงี้ยใช่ป่ะเพราะว่าเราขาดตรงนั้นนั่นเอง เพราะเราจะเป็นสายแบบ art อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเราจะเป็นสายแบบว่า entertain แบบบันเทิงอะไรเงี้ยแล้วบางทีเราก็แค่รู้แหละว่ามนุษย์เราเนาะมันก็คงแบบว่าหาสิ่งที่เติมเต็ม แล้วอันนี้ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งที่เราแบบเออรู้สึกชอบก็เป็นแบบเดิมๆก็คือแบบนักธุรกิจแหละอะไรเงี้ย
จริงๆแบบเวลาเราถ่ายรูปแบบ ชุดเราเอยสีแดงเอยสีขาวเอยเขาว่าไหมคะ
ไม่เคยมีใครว่าได้เลยค่ะโอ้โหไม่ใช่หรอกค่ะก็
เฮ้ ย
นานๆทีอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นแบบ มันก็อยู่ในไอจีของเราแล้วเราก็อยากตั้งใจนะการที่ถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ว่าแบบบังเอิญเราก็ต้อง F ชุดมาเราก็ต้องแบบว่าเนาะใช่ไหมเราก็ต้องใส่แล้วเราก็แบบคืออย่างชุดแดงอ่ะ ก็คือไม่ได้คิดว่าจะใส่แล้วไปเดินเล่นที่ไหนก็คิดแค่แบบ ชุดนี้เหมาะกับไอจีเนาะแล้วก็แค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออแต่ชุดแดงมันคือตำนานมันหลุดมากเลยนะแม่
ก็แบบนะ
พอมันออกมา
ก็เป็นแบบเหมาะสำหรับไอจีใส่เล่นๆเดินเล่นๆในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ใส่เดินเล่น
ชุดที่เหมาะกับเราต้องเป็นแบบไหนอะคะ
ชุดที่เหมาะกับเราเหรอคะ
เออ
อย่างชุดวันนี้ก็เหมาะกับเรานะคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ต้องไม่มีเสื้อคลุมเนาะต้องความ
ไว้
ก็เกรงใจสถานที่ผีบ้านผีเรือนนิดนึงตอนแรกก็ไม่ได้อยากจะใส่หรอกอะไรอย่างเงี้ยเออเออเนาะอากาศมันก็ร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบจริงๆก็ไม่ได้อยากจะใส่แต่เกรงใจอะไรอย่างเงี้ย
จริงแล้ว เออเอออย่างชุดว่ายน้ำเองหลายๆคนเขาก็แบบตั้งเราว่าแบบว่าเป็นไอดอลแห่งการใส่ชุดว่ายน้ำ
ชุดนั้นจริงๆแล้วอ่ะก็ F มานานมากแต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ไปไหนเพราะตั้งแต่ก็ไม่ได้มีความรู้สึกแบบโอ๊ยอยากไปเที่ยวหรือไปกับเพื่อนที่จะต้องแบบ เออมีความสุขที่แบบอยากถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าไปกับแบบว่าครอบครัวก็จะ ไม่ได้แบบว่าใส่ชุดอะไรแบบนี้ถ่ายรูปอะไรแบบนี้อะเนาะอะไรเงี้ยพอดีไปกับเพื่อนก็เพื่อนก็ถ่ายให้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันควรจะหยิบชุดนี้มาใส่ได้แล้วแหละจริงๆก็เป็นคนที่แบบอยู่บ้านว่างๆก็ F แต่ไม่ได้แบบต้องใส่เลยอะไรเงี้ยก็จะทิ้งไว้ในตู้แล้วมันถึงเวลามันก็ได้ใส่
แซ่บที่สุดที่มีในตู้ไหมคะ
ตัวนั้นเหรอตัวนั้นมันคือวันพีชนะเธอ
เฮ้ยมันธรรมดาเหรอ
มันธรรมดา
เอาแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวภาพ insert แปะแล้วนะ
<laughs> มันก็แค่วันพีซแต่แบบมันตลกมากตรงที่แบบทุกคนคิดว่ามันใส่ยากจริงๆมันใส่ง่ายเพราะมันก็เป็นแบบ เป็นทรงนั้นแหละใส่แบบวันพีซง่ายๆชุดง่ายๆสบายๆของไอซ์ อภิษฎา
สบายๆเหรอคะ
สบาย
สบายๆค่ะ
อ่า
สบายเออผู้แถวนั้นแตกตื่นไหมคะ
ไม่มีผู้เลยอะค่ะแถวนั้นคือแบบว่ามีแต่เพื่อนกันเองอะไรอย่างเงี้ย
ลงโซเชียลแล้วเจอคอมเมนต์แบบแปลกๆหรือแบบ
ไอเชื่อว่า ไม่ได้มีคนมาคอมเมนต์ข้างล่างแปลกๆแต่พอกดเข้าไปดู insight อย่างเงี้ยใช่ไหมก็จะเห็นว่าโหส่งกันเยอะมาก
อ่า
อ่า
ในการส่งนั้นคงมีข้อความก็คงคุยอะไรกันเยอะสนุกในนั้นมากกว่าแต่แบบว่าเนอะเดี๋ยวนี้ไอ้ว่าคนก็แบบค่อนข้างที่จะให้เกียรติอะไรกันมากขึ้นในพื้นที่ส่วนตัวใครอยากจะทำอะไรใครอยากจะเป็นอะไรส่วนมากคนเขาก็จะแบบให้เกียรติในการเป็นตัวตนของคนคนนั้นในช่อง IG ในช่องแบบว่า private ของคนคนนั้นอะไรเงี้ยแต่ ในการส่งต่อแล้วไปคุยกับแก๊งเพื่อน ก็แล้วแต่จะว่ากันไปอะไรเงี้ย
พอคนเอาไปคุยต่อไปอะไรอย่างนี้ต่อความรู้สึกเราเป็นยังไงอะคะ
ก็ดีกว่าการไม่มีใครคุยนะคะ <laughs> อะไรเงี้ยถ้าคิดในแง่ดีเนาะเพราะว่าแบบเออแต่เราก็ไม่รู้ได้หรอกว่าในการคุยต่อจะคุยอะไรกันเราไม่ได้ไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นของเขาเอาเป็นว่าแบบในพื้นที่ของเราคุณไม่ได้มาละลานคุณไม่ได้มาทำอะไรให้เรารู้สึกแบบโอ้ข้อความนี้แบบแย่จังเลยอะไรเงี้ยก็โอเคแล้ว
ถ้าจัดอันดับหลายคนมองว่าไอซ์ อภิษฎานี่คือต้นๆเลยเรื่องความเซ็กซี่ความแซ่บ
ขอบคุณค่ะ <laughs> นะก็อยู่มาได้ถึงทุกวันนี้ก็ไอ้ว่าทุกอย่างมันผู้หญิงเดี๋ยวนี้เซ็กซี่กันทุกคนจริงๆอะไรเงี้ยแบบไอ้ว่าต่อให้ไม่จำเป็นต้องเรื่องแต่งตัวอะไรเงี้ยแต่ทุกคนมันจะมีจริตของผู้หญิงมันก็จะมากับความแบบว่า เออมันมีความเซ็กซี่ของผู้หญิงของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับเราอาจจะ อยู่มานานทำให้คนแบบนึกถึงเร็วขึ้นอะไรเงี้ย
แต่อีกทีหนึ่งก็คือคนที่คุยอยู่ตอนนี้เขาไม่แบบอีอาร์เนาะเขาไม่แบบอุ้ย
เพราะ
วิวจังเลยลดหน่อย
ยังไม่ได้เป็นมันยังไม่ได้ถึงขั้นที่เขาจะต้องมาแบบ
คอมเมนต์เราได้เหรอ
เออไม่ไอ้ว่านะคนที่จะมาอยู่กับเราได้ ก็เคยมีนะเคยมีคนที่แบบบอกว่าอย่างนู่นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วมันก็ไม่รอด
อืม
อืม
มันก็เคารพเราด้วยเนาะ
แสดงว่า
<laughs> มันก็ไม่รอดเลยเพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็ไม่ได้คอมเมนต์อะไรมันก็เลยแบบเออก็ยังอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าต้องรับกับความเซ็กซี่ของเราได้
ใช่แต่เราก็แบบ ไม่ได้แบบใส่ชุดนั้นเดินเล่นกลางทองหล่ออ่ะเข้าใจป้ะเราไปทะเลแล้วแบบปีหนึ่งไปแค่ครั้งสองครั้งก็เออไปปล่อยมันไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ต้องเข้าใจเรา
ใช่เพราะว่าแบบถ้าใส่ชุดนั้นอะเราอยู่ในแบบอ๋อเดินเล่นเดินเล่นในห้างแล้วใส่กางเกงขาสั้นเออเอออีเนี่ยมันต้องแบบโดนแบบ อะไรหน่อยอะไรเงี้ยค่อยติติงแต่ถ้าสมมติไปทะเลมันก็แบบเนาะ อืม
เออกาลเทศะ
ไม่รู้ว่าหุ่นแบบนี้จะอยู่ได้นานแค่ไหนด้วยนะเพราะว่าแบบ
เออ
พอเวลาอายุมากขึ้นแล้วเรารู้เลยนะว่าแบบโอ้การเอาออกมันยากเหลือเกินเมื่อก่อนแบบกินเข้าไปเหอะอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่นี่คือเยอะขึ้นเหรอคะอ้วนขึ้นเหรอคะ
มันก็ใช่ค่ะการอยู่บ้านแล้วเพราะว่าแบบไม่
เอาตัวไหนมาอ้วนคะ เอาตัวไหนมาอ้วนคะแม่
น้ำหนักขึ้นจริงๆเพราะว่าเราอ่ะเมื่อก่อนจะเข้ายิมแบบอาทิตย์ละแบบ2 วัน 3 วัน
เออ
นี่คือไม่ได้แตะเข้ายิมตั้งแต่มีโควิดอ่ะน้อยมากอะไรอย่างเงี้ย
คือกี่โลคะ
โลสองโล
แต่ก็ยังได้อยู่ทรงๆได้อยู่
อืม ยังได้อยู่
อ่า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ